เอ่อชื่อเบนนะครับวงศ์สถิตเตชะพานิชนะครับก็คืออย่างที่ เมื่อกี้น้องมิกซ์ได้แนะนำก็คือทำอยู่ที่ eBay ประเทศไทยนะครับเอ่อ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายเอ่อพัฒนาธุรกิจนะครับ เดี๋ยวเล่าเกี่ยวกับตัวเองก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับก็เอ่อตัวผมนะครับทำอยู่ที่ eBay ประมาณมาประมาณสองปีแล้วนะครับคือเริ่มต้นเนี่ยก็คือจะทำอยู่ในส่วนของเอ่อที่เราเรียกว่า ที แซม หรือว่า Top Seller Account Manager ก็คือจะดูแล Account ของผู้ขายในประเทศไทยนะครับที่เอ่อขายส่งออกไปต่างประเทศนะครับผ่านทาง Channel ของ eBay นะครับ ซึ่งเอ่อจริงๆความเป็นมาของ eBay ประเทศไทยเนี่ยก็คือเนื่องจากว่า เอ่อสินค้าของไทยเราเนี่ยมีการส่งออกไปผ่าน Channel ของ eBay เยอะมากนะครับจริงๆมันมันเยอะมาตั้งแต่เอ่อเรียกว่าสิบปีก่อนแล้วก็ห้าปีถัดมาแล้วก็มาจนถึงปีสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี้ยนะครับเอ่อยอดมันโตขึ้น เอ่อจนเรียกว่าเอ่อ สูงในระดับหนึ่งจนเอ่อทาง eBay เนี่ย ตัดสินใจมาเปิดออฟฟิศในเมืองไทยเพื่อ support กลุ่มคนที่ทำการค้าบน eBay นะครับ อันนั้นก็คือเอ่อหลังจากนั้นเนี่ยก็คือทางผมเองก็คือได้เข้ามาจอยใน eBay ประเทศไทยแล้วก็มาดูแลเอ่อ Top Seller ของของเรานะครับที่ช่วย support ในการเอ่อ ขายบน eBay นะครับแล้วก็ support ในเรื่องของเอ่อการดูแลเขาของของเอ่อท่านเหล่านั้นด้วยนะครับแล้วก็เมื่อเพื่อเมื่อเอ่อเมื่อมาประมาณเมื่อต้นปีนี้นะครับก็คือมีการเปลี่ยน role นิดหน่อยในส่วนของของ organization นะครับก็คือเอ่อตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาทำดูแลในส่วนของการพัฒนาธุรกิจนะครับเพราะว่าเอ่อส่วนหนึ่งเนี่ย ตลาดบน eBay ต้องบอกว่าคือ eBay เนี่ยเป็น marketplace นะครับแล้วก็เอ่อ มีมีทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับแล้วก็ผู้ผู้ซื้อเองเนี่ยก็มีจำนวนเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่จะ ทำให้เอ่อตลาดของเราเนี่ยมีมีคนมีความน่าสนใจเนี่ยส่วนหนึ่งที่ทางเราต้องทำก็คือเพิ่มซัพพลายเออร์เข้ามาในส่วนของตลาด eBay เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมตอนนี้ก็คือพยายามหาเอ่อ สินค้าหาซัพพลายเออร์เข้ามาขายบน eBay ให้มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อสินค้าจากประเทศไทยนะครับ ทีนี้เอ่อในส่วนของหัวข้อในการพูดวันนี้นะครับก็คือเอ่อเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ eBay นิดนึงก่อนแล้วกันนะครับว่ามีความเป็นมายังไงแล้วก็ไม่แน่ใจว่าในที่นี้เนี่ยมีใครไม่รู้จัก eBay หรือเปล่าครับ เอ่อที่ต้องถามนี้เพราะว่าจริงๆเคยเคยเจอเหมือนกันเอ่อคน
มันถ้ามันขยับแล้วมันจะวกลงอากาศ
รุ่นเดียวกันเนี่ยครับอายุประมาณสามสิบ
แต่มัน มันตรงไป
ต้นๆสามสิบกว่าๆแต่ว่า
ตอนตอนแรก
เอ่ ไม่ไม่ทราบว่า eBay คืออะไรนะครับก็ก็ค่อนข้างแปลกใจนะครับ เพราะว่าจริงๆ eBay เนี่ยอยู่ในอยู่ในตลาดมาประมาณจริงๆ มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ นับถึงตอนนี้ก็คือประมาณ สิบหก ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีอยู่บนสื่อมากมายนะครับ จริงๆ อย่างหนัง Transformer หรืออะไรเงี้ยก็ mention อยู่กับ eBay ตลอดนะครับหัวข้อที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือเทคนิคการขายแล้วก็การสร้างแบรนด์บน eBay นะครับว่าเออเราจะมาดูกันว่าเทคนิคเนี่ยมันมีอะไรบ้างในการขายบน eBay แล้วก็ผ่าน Channel ของ eBay นะครับ ถัดมาก็คือจะเป็นในส่วนของกลยุทธ์การสื่อสารบนโลกออนไลน์นะครับว่ามันจะแตกต่างไปกับการสื่อสารที่เราการทำทำการค้าธุรกิจโดยทั่วไปอย่างไรนะครับ ไม่แน่ใจว่าในที่นี้เนี่ยมีใครทำธุรกิจออนไลน์บ้างหรือเปล่าครับ หรือว่า e-commerce ถ้ามียกมือขึ้นให้ดูนิดนึงได้ไหมครับ ไม่มีเลยนะครับ โอเค งั้นดีเลยครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะได้มาดูถึงความแตกต่างระหว่างการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์กับธุรกิจในในแง่ของ traditional retail นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะดูในส่วนของโอกาสของสินค้าไทยบนตลาดออนไลน์นะครับว่ามีความเป็นไปได้ขนาดไหนนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือจะมี case study ให้ให้ทุกท่านได้ให้ให้ทุกท่านได้ลองศึกษาดูนะครับ เกี่ยวกับคนที่เป็น seller เป็น top seller ของเราที่ประสบความสำเร็จบน eBay นะครับว่าเขาทำกันได้ยังไง แล้วก็สินค้าอะไรที่เขาขายกันอยู่ณปัจจุบันนะครับ ขอพูดเกี่ยวกับตัว eBay นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือ eBay เนี่ยเป็นบริษัทของ ยู เอส นะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับเราอยู่ใน industry ของ online marketplace คือ eBay เองไม่ได้เป็นคนขายนะครับ คือเราเป็นแค่เจ้าของตลาดเท่านั้นเองนะครับบริษัทเนี่ยก่อตั้งเมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ซึ่งถ้าหลายหลายๆคนลองนึกกลับไปดูนะครับว่า หนึ่งเก้าเก้าห้า นี่มันนานขนาดไหน คือช่วงนั้นนี่ก็คือเป็นช่วงเริ่มต้นของยุคอินเทอร์เน็ตเลยด้วยซ้ำนะครับ คือยุคเรียกว่า Windows สามจุดหนึ่ง หรือว่าที่เรายังใช้พวก Netscape อะไรกันอยู่นะครับ อินเทอร์เน็ตก็ยังต้องเป็น dial up อยู่นะครับ อันนั้นคือความเก่าแก่ของ eBay ว่าเราเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ Headquarter ของเราอยู่ที่ซานโฮเซนะครับ อยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีพนักงานเป็น full time อยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กว่าคนนะครับ แล้วก็ list ใน stock market ด้วยนะครับ ปัจจุบันเรามีผู้ผู้ใช้นะครับที่เป็น active user นะครับ คือไม่ใช่ลงทะเบียนเฉยๆแต่คือ active ซื้อขายอยู่ตลอดเวลานี้ประมาณ เก้าสิบหก ล้านรายทั่วโลกนะครับ แล้วก็เป็น number one online marketplace ณ ปัจจุบันนะครับ ทีนี้มาดูนิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ยโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยไปกันถึงไหนแล้วนะครับ คือ ตารางตรงนี้เนี่ยจะโชว์ให้เห็นว่า เปรียบเทียบกับปี สองพัน นะครับ ยอดของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ล้านคนทั่วโลกนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับปี สองพันสิบเอ็ด คนใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกเนี่ย สูงถึง สองพัน กว่าล้านคนทั่วโลกแล้วนะครับ อันนี้คือในแง่ของการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้พูดถึงการ ทำการทำธุรกรรมหรือว่าทำการซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้สิ่งที่ eBay ทำคืออะไรนะครับ ก็ eBay เนี่ย เป็นพูดง่ายก็คือ connect buyer กับ seller เข้าหากันนะครับ เราเป็นเหมือนกับตลาดนัด นะครับพา seller มาเจอกับ buyer นะครับ โดยที่ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกคือมีประมาณ เก้าสิบหก ล้าน user ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ ที่เป็น buyer เนี่ยมีอยู่ประมาณ จริงๆ unique visitor นี่ก็คือหมายถึงว่ามีคนหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาเนี่ยไม่ซ้ำหน้ากันเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนนะครับ ในแง่ของผู้ซื้อนะครับ แล้วก็ในแง่ของผู้ขายเนี่ยมีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้าน ผู้ขายนะครับที่ที่เป็นผู้ขายผ่านทาง eBay นะครับจะเห็นว่าตลาด eBay เนี่ยใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ถ้าพูดในแง่ของจำนวนเงินที่มีการซื้อขายบน eBay เนี่ยนะครับในปี สองพันสิบ เนี่ย มีการซื้อขายกันอยู่ที่ ระดับ ห้าสิบเจ็ดพันล้านเหรียญ ยู เอส นะครับ ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับ transaction ที่มีเกิดขึ้นทั่วในในแง่ของ e-commerce ทั่วโลกนะครับ คือ e-commerce ทั่วโลกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปด trillion ยู เอส ดอลลาร์นะครับ eBay เนี่ยก็ปาเข้าไปประมาณ ห้าสิบเจ็ดพันล้านเหรียญแล้วนะครับ เอ่อ eBay นะครับ หลายๆคน ที่ที่ไม่ทราบนะครับ อาจจะนึกว่า eBay เนี่ยมีมีไซต์เดียว มี ebay ดอท คอม นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เรามีมากมาย หลายไซต์นะครับ จริงๆมีถึงประมาณเกือบ สี่สิบ ไซต์ทั่วโลกนะครับ ถามว่าทำไม อยู่บนตลาดออนไลน์แล้วทำไมถึงต้องมีหลายไซต์ คือจริงๆออนไลน์ทุกคนก็เข้าหา เว็บไซต์ไซต์เดียวได้เหมือนกันหมด ถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ความต้องการของ ผู้ซื้อในแต่ละประเทศนะครับ มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษาด้วยนะครับ คือทั้งในแง่ของสินค้านะครับ taste ของแต่ละประเทศนะครับ มีความแตกต่างกัน ในแง่ของภาษาก็มีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสาเหตุว่าทำไม ทั้งๆที่เราอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่ที่จริงๆ one site ก็น่าจะสามารถเข้าถึงได้ทุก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 ประเทศหมด แต่ว่าเรายังต้องมีการแบ่งไซต์ออกเป็นหลาย ๆ ประเทศนะครับ โดยที่ไซต์หลักของเราก็คือจะอยู่ที่ ยู เอส นะครับ คือ ebay ดอท คอม นะฮะ แล้วก็ รองลงมาก็คือจะเป็นของ ยู เค นะครับ ที่อังกฤษนะครับ โดยที่ คนส่วนใหญ่ที่เข้าเข้าใน site ยู เค ก็คือจะเป็นคนฝั่งยุโรปนะครับคนคนอังกฤษ แล้วก็ถ้าเป็นในฝั่งแถบประเทศเราเนี่ยก็คือจะมีที่ออสเตรเลียอีก site หนึ่งที่เป็น site ใหญ่นะครับก็แน่นอนก็คือคนที่คนที่จะเข้าไปซื้อเนี่ยก็คือจะเป็นคนออสเตรเลียสักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ในส่วนในหน่วยงานที่ผมทำอยู่ณปัจจุบันนะครับคือเราเรียกว่า eBay Southeast Asia ซี บี ที นะครับหรือว่าย่อมาจาก Cross Border Trade นะครับเพราะจริงๆจริงๆ Southeast Asia เนี่ยเราเป็นแหล่งผลิตสำคัญของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนกับอำนวยให้ผู้ขายในในโซนฝั่ง Southeast Asia เนี่ยสามารถส่งสินค้าออกไปได้นะครับแทนที่จะซื้อซื้อจาก eBay กับเป็นการขายออกไปนะครับโดยในส่วนของ volume ที่มีการ export ผ่าน channel ของ eBay จาก seller ที่อยู่ในแถบ Southeast Asia เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับในปี สองพันเก้า ก็อันนี้ก็คือจะโชว์ให้เห็นถึงไซส์ของของหรือว่า opportunity ในการส่งออกจาก channel ของ eBay นะครับทีนี้ขอเข้าในเรื่องของหัวข้อการสัมมนาเลยนะครับก็ระหว่างนี้จริงๆถ้ามีคำถามอะไรก็ก็ยกมือถามได้เลยนะครับเทคนิคการขายและการสร้างแบรนด์บน eBay นะครับจริงๆก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าถึงถึงตัวเนื้อหาจริงๆนะครับก็คืออยากจะบอกว่าแบรนด์เราเหล่านี้นะครับแบรนด์ที่เป็น worldwide brand แล้วก็ popular brand fashion brand ต่างๆพวกนี้เนี่ยก็มีขายแล้วก็มีเว็บไซต์หลักอยู่บน eBay เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Banana Republic Tiffany and Co หรือว่า Calvin Klein นะครับก็คือเจ้าเจ้าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาเข้ามาขายบน eBay ด้วยถามว่าทำไมเขาถึงต้องมาขายบน eBay ทั้งๆที่เขามีแบรนด์เขามีเว็บไซต์ของเขาเองอยู่แล้วนะครับหนึ่งก็คือแต่ละเว็บไซต์ก็จะมีลูกค้าที่เป็น unique ของเขานะครับไซต์ที่เขาทำขึ้นมาเองที่เป็น main core site ของเขาเนี่ยก็อาจจะ target กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ว่าคนที่ช็อป eBay เป็นประจำก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าทำไมถึงต้องมีการขยายธุรกิจไปหลายๆ channel หลายๆ site นะครับอันนี้ก็คือเป็นคำตอบหนึ่งว่ากลุ่มของลูกค้าเนี่ยบางทีมันก็ต่างกันนะครับแล้วก็จริงๆมันเป็นการอำนวยกันเป็นการอำนวยซึ่งกันและกันด้วยในแง่ของการ cross reference แล้วก็ cross marketing นะครับ ทีนี้ในส่วนของเนื้อหาในการขายนะครับ แล้วก็การสร้างแบรนด์บน eBay นะครับ จริงๆทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมขอกล่าวก่อนแล้วกันว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะวนเวียนอยู่กับคอนเซปต์ของคำว่า trust นะครับเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะพอพออธิบายเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงวนเวียนแล้วก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับคำว่า trust อยู่นะครับ จริงๆแล้วพอเราพูดถึงการขายหรือการสร้างแบรนด์เนี่ยเราจะพูดถึงเอ่อการที่มีสินค้าที่เป็นที่ต้องการนะครับเอ่อการ present ตัวสินค้านะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงนี้สำคัญมากบนบนโลกออนไลน์ เพราะว่าสินค้าเนี่ยจับต้องไม่ได้ถูกไหมครับ การที่จะมีเอ่อการที่จะขายได้คือคุณต้องมีรูปที่ดี มีการสื่อสารที่ดี อธิบายถึง description ของสินค้าให้ให้ครบให้ถูกให้ให้ถูกต้องนะครับ ให้ลูกค้าได้เข้าใจถึงรายละเอียดของสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเอ่อคุณสมบัติของสินค้านะครับ หรือว่าเอ่อน้ำหนัก dimension size ต่างๆนะครับ หรือว่าวิธีการ present ของตัวสินค้าเองก็ตามนะครับ ว่าให้มันออกมาดูดีแล้วก็ง่ายต่อต่อการเข้าใจนะครับเอิ่มอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของโปรโมชั่นหลายคนอาจจะคิดว่าการขายบน e-commerce เนี่ยเอ่อเป็นเรื่องง่าย แต่จริงๆแล้ว e-commerce เนี่ยก็ยังยากอยู่เพราะว่า competition ค่อนข้างสูงนะครับเอ่อ low low startup cost ก็จริง แต่ว่าถามว่ามีคนขายเยอะไหมก็มีคนขายเยอะนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วย เพราะว่าหนึ่งคือเวลามีคนขายเยอะๆเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเอ่อสร้างจุดเด่นให้ตัวเอง แล้วก็หนึ่งในจุดเด่นนั้นก็คือสามารถทำได้ทำด้วยการอ่าทำโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งจริงๆบน eBay เนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบด้วยกันนะครับ การขายบน eBay เนี่ยจะมี สอง แบบด้วยกันคือเอ่อ auction นะครับ หรือว่าเป็นการประมูลนะครับอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยคนขายก็อาจจะตั้งเซตราคาไว้ที่เอ่อเก้าสิบเก้า เซนต์แล้วก็คนซื้อก็เข้ามา bid เพิ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะชนะนะครับ โดยที่เราจะตั้งเวลาไว้ เจ็ด วัน สิบ วันเป็นต้นนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของ fixed price ก็คือราคาเต็ม คือผู้ขายอยากขายเท่าไหร่ก็ตั้งเท่านั้นไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยโปรโมชั่นที่เราแนะนำให้กับคนขายหลาย ๆ คนทำก็คือมีมีทั้งสองแบบ คือมีทั้ง auction แล้วก็มีทั้ง fixed price นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย fixed อ่า auction เนี่ยจริงๆมันเป็นเหมือนกับการทำโปรโมชั่นส่วนหนึ่งคือเอ่อเวลา auction มันใกล้จะหมดเนี่ยมันจะถูกดันตัวเองขึ้นมาในหน้าของของ search result นะครับในหน้าแรก ๆ ของ search result search result นะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้เอ่อผู้ซื้อสามารถเห็นสินค้าของเรานะครับเอ่อถึงแม้เขาอาจจะไม่ซื้อสินค้าชิ้นนั้นก็ตาม แต่ว่ามันเป็นตัวที่จะดึงเข้ามาในร้านค้าของเราใน eBay เนี่ยแล้วก็อาจจะมาซื้อสินค้าตัวอื่น ๆได้นะครับ